เอาละครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านอยู่ซึ่งวันนี้ผมว่า boboFTheSon นะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าอุ้ย map ชื่ออะไรเลยวะ ลืม เอาเป็นว่าเข้าไปดูในในชื่อคลิปกันแล้วกันนะ แต่ว่า map นี้มันจะเป็นแบบใครนอนสุดท้ายก็ได้ตังค์เลย เนี่ยผมเข้ามาตอนนี้เขาเล่นเสร็จพอดี โอเค มา เราจะมาลองเล่นกันดีกว่า ซึ่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ว่างเลยเพราะว่าผมติดเรียนเลย ก็บวกกับแบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกเออแต่ว่าตอนนี้ผมจะกลับมาทำคลิปจริงจังเลย ผมจะพยายามอัพทุกคลิปอืม มาเริ่มแหละ ไหนดูดิ เขาทำอะไรกัน ถ้าเราลุกขึ้นอุ้ยบวก โอ้ลบอย่างเยอะนอนดีกว่าถ้างั้น อุ้ยมันผลักเหรอผลักเหรอนี่ไงผลักผลักด้วย ผลักให้ผลักให้หมดผลักให้หมดไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน โอเค ตอนนี้ ไม่มีคนถูกกำจัดเลย อย่ามานะอย่ามานะเออนั่นแหละผลักเข้าไป โอเคตอนนี้ สถานการณ์ก็กำลังดีอยู่ มีคนจะตายมีคนจะตาย ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเนี่ยนักนอนอันดับหนึ่งผมยิ่งกว่าโนบิตะบอกแค่นี้แหละ อุ้ย โอเคโอเค อย่านะอย่านะ <laughs> เรียบร้อยหลับหนึ่ง อืมตอนนี้มีแต่คนใช้ซอฟพิโล แล้วผมไม่มีเลย เอาผักผักผักเอาผัก Get out get out this is my bed โอ้ยใครใครนี่มาวะเนี่ย อืมได้มาห้าสิบบาท ผมจะลุกขึ้นไปผลักลุกขึ้นไปผลัก ผมก่อกวนก่อกวน รอสลีปอีกหนึ่ง อ่าสลีปอีก อย่านะ อืม อืม นี่เจอสูตรผม หุย ผมว่าผมไม่น่ารอด ชัวร์ ชัวร์ชัวร์เลย เฮ้ยแต่ว่าผมมีหมอน มีหมอน ฟุบอุ๊ เอา เอา แล้วไหนแล้วไหนหมอน หมอน แล้วผมซื้อหมอนมาแล้วเมื่อกี้โอ้ยเสียตังค์ฟรีเลยทีนี้ อะไรกันครับเนี่ย สะเอ้ยมี ability อืมอ๋อ ก็เหมือนเดิม อะไรเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกัน <laughs> โอเคตอนนี้ก็เหลือกัน อยู่ประมาณ สามคน เอ่อ คนนี้จะตายแล้ว อะไรเนี่ยมีหน้า โอเค งั้นสามคนใครจะเป็นผู้ชนะ มาเลยกัน เพราะว่า มีหน้าตายเฮ้ยอ่าเรียบร้อยหลับ มันยังไม่หลับเหรอ ยังไม่หลับเหรออืมเรียบร้อยหลับ หลับ ตอนนี้ อะไรวะผมจะเรียกว่าไงดี ผมไม่รู้โอเคแต่ว่าเขาใช้ซอฟพิโล แล้วก็ตามมาที่ฝั่งนี้สุขภาพยังดีอยู่เลย ไคลี่ เรามาดูซิเรามาดูกันซิ เอาเอาจะตายแล้วนะจะตายนะ หาเขากินกาแฟ กินกาแฟ เขาใช้ soft pillow อันนี้ เอาไง เอาไงจะตายนะเอาไง เอาไง ลบไปที่ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่เอาลูกโป่งน้ำ ลูกโป่งน้ำมา coffee อยู่ตรงนู้นแต่เขาใช้ soft pillow ตรงนี้ แล้วเราจะมาดูตรงนี้กันสิ ตรงนี้โอ้โหทำไมตังค์เยอะยังวะแต่ละคน ของแต่ละอันนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆใครไปเนี่ย อะไรเนี่ย หาเรียบร้อยเขากินกาแฟ แพ้แน่เดี๋ยวผมเก็บเหรียญรอเก็บเหรียญรอ นี่แหละศึกตัดสิน ตอนนี้เกมตึงว่าไม่มีใครยอมใคร โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อืม โอ้โหมันนานเกินผมจบคลิปเลยเถอะเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ